เพื่อนๆค่ะ วันนี้แอปเปิลจะมาบอกว่า เทวดา ปี 2025 เทวดาอยู่ในนี้ค่ะทุกคน เทวดาอยู่ใน <laughs> เทวดาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราค่ะทุกคน ปี 2025 แล้ว แอปเปิลอยากให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่แบบอยากจะเปลี่ยนพลังงานแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้รู้ว่าทำไมถึงบอกว่าเทวดาอยู่ในเครื่องนี้ใช่ไหมคะ ในอดีตแอปเปิลคือคนหนึ่งที่ไปสวดมนต์ไหว้พระขอพร ขอให้เจอสิ่งดีๆ ขอให้เราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ใช่ไหม แล้วพอเราศรัทธาเราเชื่อมั่นว่าเราจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย พลังงานเราเป็นไง พลังงานที่เราส่งออกมาก็คือเราเชื่อมั่นว่าเราไปขอพรแล้วนะ เราจะต้องได้รับสิ่งดีๆ เราก็จะสดใสเบิกบาน อันนี้คือตัวเองในอดีต แต่ปีนี้ปี 25 แล้ว แอปเปิลมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งเพื่อให้เพื่อนๆได้มาศึกษาเรื่องนี้ไปด้วยกัน แล้วมันสนุกมาก แล้วมันแบบ มันง่ายขึ้นทุกคน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ <laughs> คืออะไร ในนี้นะคะ ในมือถือของเราเนี่ยมี AI ค่ะทุกคน เก็บข้อมูล เวลาเราถ่ายภาพหรือเราพูดอะไร เขาเก็บข้อมูล เขาก็จะรู้ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไร แล้วเราถ่ายภาพอะไร นั่นหมายถึงเราชอบอะไร เราสนใจเรื่องไหนใช่ไหม อัดเสียงเราไว้ เก็บข้อมูลเราไว้เสร็จแล้ว ไปประมวลผล เทวดาอันเนี้ยค่ะ <laughs> ไปประมวลผลแล้วก็จะนำส่งสิ่งที่เราสนใจมาให้เราโดยตรงเลย เด้งเข้ามาเวลาเราเปิดโซเชียล ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแต่นะคะ ก็จะมีองค์ความรู้ หรือสิ่งที่เราสนใจเด้งขึ้นมาปรากฏขึ้นมา ดังนั้น หากเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เปลี่ยนพลังงานของเราเนี่ยให้เป็นพลังงานดีแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย นี่เลยค่ะ สนใจเรื่องไหน อยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องไหน ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพื่อนๆจะสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ เนาะ แอปเปิลก็มายกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่งอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ สมมุติแอปเปิลได้รู้จักคนคนหนึ่งในอดีต เจอสถานการณ์อะไรต่างๆที่ไม่ดีเข้ามา ก็จะเหวี่ยง จะวีน จะเหวี่ยง จะวีน แต่พอเราได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนพลังงาน ให้ขอบคุณ เห็นไหม การขอบคุณก็คือมันจะทำให้ใจเราฟูทุกคน เปลี่ยนความรู้สึกที่แย่ๆให้เรารู้สึกที่ดีนะคะ มี คนมาเขียนหนังสือ แล้วก็คนมาให้ความรู้เยอะแยะมากมาย เห็นไหม แอปเปิลก็ได้รู้จากเนี่ยเทวดาโทรศัพท์ของเราเนี่ย ส่งข้อมูลมาให้ว่ามันเป็นยังไง ทำไมการขอบคุณถึงเปลี่ยนชีวิตเราได้ใช่ไหม ก็คือการขอบคุณนั้นทำให้เราเนี่ยใจฟู จากที่เรามัวแต่ไปโทษคนนั้นคนนี้ หรือเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไร คิดว่าตัวเองถูก คนอื่นผิด แล้วก็มีอารมณ์ที่ไม่ดีเกรี้ยวกราดว่าคนนู้นว่าคนนี้เกิดขึ้นใช่ไหม ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แล้วจะโชคดีได้อย่างไร แล้วจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างไร อันนี้คือความจริง แต่พอเราขอบคุณเป็นไง คนขอบคุณ จับที่หัวใจเรา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แบบรู้สึกปิติสุข รู้สึก คนนี้มาช่วยเรา สิ่งนี้มาช่วยเรา ใจฟู การแสดงออกมาทางกายภาพ สีหน้าบุคลิกของเราคือ นอบน้อมขอบคุณแบบสุดหัวใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม้แต่เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ขอบคุณ พลังงานเปลี่ยน จากที่แบบโทษคนนั้นคนนี้ คิ้วขมวด สีหน้าไม่ดี ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ พอเปลี่ยนเป็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณอีหลี เห็นไหม <laughs> บ่ได้สตรอเบอรี่ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาให้เราเห็น สิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาให้เราได้รับฟัง ได้ความรู้ สิ่งดีๆเหล่านั้นก็คือความรักความเมตตาจากคนอื่นที่ส่งมาให้เรานะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง แล้วพลังงานเราเปลี่ยน เรารู้สึกดีใช่ไหม รู้สึกดีกับผู้คนที่เราได้เจอในแต่ละวันอะ ปัจจุบันขณะก็คือในแต่ละวันเราพบเจอใคร เรายิ้ม เราแบบส่งความรู้สึกที่ดีออกไป เขาเรียกว่าพลังบวกใช่ไหม พลังงานเปลี่ยน ดึงดูดสิ่งที่เหมือนเราเข้ามา เราเป็นพลังงานดี เราส่งพลังงานดี ส่งความรู้สึกที่ดีออกไป ส่งการขอบคุณออกไป เราเป็นสิ่งนั้น สิ่งที่เราเป็นก็จะดึงดูดกลับเข้ามาหาเราทุกคน ชีวิตเปลี่ยนเลย ชีวิตดีขึ้น แล้วก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ อันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคน แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย สิ่งนั้นดีเสมอ เมื่อพลังงานเราเปลี่ยน ดังนั้นเราใช้โทรศัพท์ใช้ AI ในโทรศัพท์ของเราให้เป็นประโยชน์นะคะทุกคน ใครที่อยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งจิต การพูดสิ่งที่เราปรารถนาออกมา เป็นเรื่องที่ดี ขอให้เป็นเรื่องที่ดี แล้ว AI ในนี้ <laughs> จะไปประมวลผลเราก็หาองค์ความรู้ที่เราปรารถนามาให้ ขอให้เรา เมื่อเจอองค์ความรู้แล้วใช่ไหม ฝึกฝนแบบที่ Apple ทำอยู่ทุกคน ฝึกเป็นพลังงานดี ฝึกที่จะแบบเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนมีความรู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง เอาง่ายๆก็คือตอนนี้เห็นใครไม่โกรธไม่อะไรใคร สิ่งที่ได้รับคือมีแต่เรื่องที่น่ายินดีเข้ามา มีแต่ผู้คนที่น่ารักเข้ามา อันนี้คือเรื่องจริงทุกคน ปีที่แล้ว Apple ยังทำไม่ได้ 100% แต่ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มา Apple สังเกต ทำไมถ้าเป็นเหตุการณ์นี้ในอดีตนะ เราจะเจอคนที่ไม่น่ารักเข้ามาใช่ไหม แล้วเราก็จะมีอารมณ์ เราก็คุมสติเราไม่ได้นะทุกคน แต่มาสังเกตปีนี้พอเราแบบสนใจที่ตัวเอง สนใจว่าภายในเราเป็นยังไง เรารู้สึกดีไหม เรารู้สึกขอบคุณ คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยผ่านมาอะไรเงี้ย ปรากฏสถานการณ์ผู้คนที่เราพบเจอในชีวิตจริง มีแต่คนน่ารักทุกคน ยังไม่เจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหวี่ยงวีนอะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ Apple อยากมาแชร์ แล้วก็ไม่ใช้คำว่าให้กำลังใจเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆฝึกฝนทำไปด้วยกัน เปลี่ยนพลังงานตัวเรา แล้วสถานการณ์เหตุการณ์ในชีวิตเราจะเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน ทุกสิ่งจะดีหมด ถ้าเราเข้าใจทุกสิ่งดีหมดค่ะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย